สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูความแตกต่างระหว่างต้นเศียรนาคราชนะคะ มีเพื่อนของเราสนใจต้นเศียรนาคราช อยากจะให้เราเปรียบเทียบกับห่อเงินห่อทองนะคะ ซึ่งความแตกต่างเนี่ยนะคะ ก็ดูจากใบเลยค่ะ ใบของเศียรนาคราชนะคะเขาจะใบใหญ่กว่าใบกลางอลังการมากกว่านะคะ ส่วนใบเล็กๆนะคะ ทุกคนใบเขาก็จะเริ่มกลางแบบนี้เลยนะ นี่คือต้นลูกนะคะ ลำต้นจะชัดเจนมากเลยค่ะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับห่อเงินห่อทองนะคะ เศียรนาคราชจะมีลักษณะเป็นจุดๆลายๆที่ก้านนะคะ ทุกคนนี่คือต้นเศียรนาคราช ต้นเขาจะสูง ต้นเขาจะใหญ่มากเลยนะ อันนี้ก็เศียรนาคราชนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นห่อเงินห่อทองค่ะทุกคน ใบจะไม่กลางนะทุกคนนะ ดูหลังใบ แล้วก็ลำต้นเขาก็จะสีเขียว เขียวสดๆนะคะ แทบจะไม่มีลายจุดที่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวให้ดูต้นนี้ ต้นนี้คือเศียรนาคราชทุกคนดูนะ ต้นนี้คือห่อเงินห่อทอง เนี่ยใบใหม่เขาก็จะแบบกลางๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนห่อเงินห่อทองก็ใบก็จะแบบนี้นะ ปกติเขาจะปลูกคู่กันนะคะทุกคน ปลูกคู่กัน แต่ถ้าถามว่าต้นไหนโตกว่าใหญ่กว่าสูงกว่า ก็ต้องเศียรนาคราชค่ะ สูงเราเคยเจอสูงเป็น3 เมตรเลยนะทุกคน คนในชุมชนปลูก คุณยายเขาปลูกต้นใหญ่มาก เนี่ยต้นลูกก็จะประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเวลาเขาแตกต้นลูกออกมา เราก็แยกต้นลูกเอาไปขยายพันธุ์ สำหรับใครที่สนใจนะคะ เราก็มีต้นแม่พันธุ์แล้วก็ต้นลูกขายให้กับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็กำลังแยกขยายอยู่นะ ใครสนใจก็จองได้เลยนะสำหรับเศียรนาคราชและต้นห่อเงินห่อทองค่ะ